เวลาเราพูดถึงความปลอดภัยในรถยนต์ ส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงพวกถุงลมนิรภัย เข็มขัดนิรภัยใช่ไหมครับ แต่เคยคิดกันไหมครับว่า จริง ๆ แล้วในรถของเราเนี่ยอาจจะมีเทคโนโลยีช่วยชีวิตที่มันล้ำไปกว่านั้นซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ เรื่องที่กำลังจะเปลี่ยนรถยนต์ของเราจากแค่พาหนะที่คอยแจ้งเหตุฉุกเฉิน ให้กลายเป็นเหมือนเทวดาผู้พิทักษ์ส่วนตัวเลยทีเดียว ลองจินตนาการตามนะครับ จะเป็นยังไงถ้ารถยนต์ของเรารู้ล่วงหน้าได้ว่ากำลังจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ก่อนที่เราจะรู้ตัวซะอีก คำถามนี้นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จากระบบความปลอดภัยที่แค่รอให้เกิดอุบัติเหตุ มาเป็นระบบที่ทำงานเชิงรุก เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นเลย เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันก่อนเลย นั่นก็คือผู้ช่วยชีวิตที่ซ่อนอยู่ในรถครับ เพราะเชื่อไหมครับว่ารถรุ่นใหม่ๆ หลายคันที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันมีระบบช่วยชีวิตฉุกเฉินติดมาให้เรียบร้อยแล้ว หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยด้วยซ้ำ ก่อนที่เราจะไปดูเทคโนโลยีแห่งอนาคตเนี่ย เรามาทำความเข้าใจกับสิ่งที่เรามีกันอยู่ณปัจจุบัน หรือในปี 2026 นี้กันก่อนดีกว่าครับ ระบบพวกนี้เนี่ยเราเรียกมันว่าความปลอดภัยเชิงรับ ชื่อก็บอกตรงตัวเลยครับว่า มันจะทำงานก็ต่อเมื่อมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วเท่านั้น ถ้าให้แบ่งประเภทนะครับ ระบบในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอยู่หลักๆ 4 อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยคือ SOS หรือ eCall อันนี้เรียกว่าเป็นมาตรฐานสากลไปแล้ว ต่อมาก็จะเป็นระบบเฉพาะของค่ายรถยนต์ต่างๆ อย่าง Ford Sync หรือ BMW eCall ที่อาจจะมีฟังก์ชันพิเศษเพิ่มเข้ามาหน่อย แล้วก็มีไฟฉุกเฉินอัจฉริยะ V16 ที่กำลังจะมาแทนที่ป้ายสามเหลี่ยมแบบเดิมๆ และสุดท้ายคือระบบ Cell Broadcast ที่สามารถแจ้งเตือนภัยพิบัติระดับชาติ ส่งตรงมาที่รถเราได้เลยครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกระบบที่เราเจอกันบ่อยที่สุดอย่าง e-call กันหน่อยดีกว่าครับ การทำงานของมันเนี่ยจริง ๆ แล้วง่ายมากเลย มันมีอยู่ 2 แบบครับ แบบแรกคืออัตโนมัติ คือพอเซ็นเซอร์จับได้ว่ารถชน หรือถุงลมทำงานปุ๊บ มันจะส่งพิกัด GPS ไปที่ศูนย์ช่วยเหลือทันทีเลย กับแบบที่ 2 คือเรากดเองผ่านปุ่ม SOS ที่มักจะอยู่แถวๆกระจกมองหลังนั่นแหละครับ เผื่อในกรณีที่เราป่วยกระทันหัน หรือไปเจออุบัติเหตุของคันอื่น แล้วอยากจะแจ้งเหตุก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าระบบพวกนี้เนี่ยได้ช่วยชีวิตคนมาแล้วนับไม่ถ้วนจริง ๆ ครับ แค่การแจ้งเหตุที่เร็วขึ้นไม่กี่วินาที มันอาจจะหมายถึงความแตกต่างระหว่างความเป็นกับความตายได้เลย นี่แหละครับ คือพลังของเทคโนโลยีที่เรามีกันอยู่ทุกวันนี้ แต่เทคโนโลยีทั้งหมดที่เราเพิ่งพูดถึงไปเนี่ยมันมีจุดร่วมเดียวกันอยู่อย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือพวกมันทั้งหมดต้องรอครับ รอให้เรื่องร้ายๆ มันเกิดขึ้นก่อนเสมอ และนี่แหละครับคือข้อจำกัดที่เทคโนโลยีในอนาคตกำลังจะเข้ามาทำลายกำแพงนี้ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติสู่ระบบเชิงรุกครับ มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดครั้งใหญ่เลย จากที่แค่คอยตอบสนองหลังเกิดเรื่อง ไปสู่การป้องกันไม่ให้เรื่องมันเกิดขึ้นตั้งแต่แรก หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือการเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือให้ดีที่สุด ก่อนที่ทีมกู้ภัยจะเดินทางมาถึงด้วยซ้ำ และนี่คือชื่อของเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่เราจะพูดถึงครับ Aegis Neuralink หรือเรียกสั้นๆว่า ANL จำชื่อนี้ไว้ให้ดีเลยนะครับ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การอัปเกรดระบบเดิมๆ แต่มันคือการเปลี่ยนนิยามใหม่ทั้งหมดเลย จากอุปกรณ์ที่แค่แจ้งเหตุ ให้กลายเป็นผู้พิทักษ์อัจฉริยะที่คิดและลงมือก่อนเราซะอีก เอาละครับ เราไปทำความรู้จักกับผู้พิทักษ์อัจฉริยะคนนี้กันดีกว่า ว่ามันมีความสามารถอะไรที่มันจะมาปฏิวัติวงการความปลอดภัยในรถยนต์ของเราได้บ้าง ลองดูความแตกต่างที่น่าทึ่งนี่สิครับ ทางซ้ายคือปัจจุบันที่ระบบจะทำงานก็ต่อเมื่อเกิดอุบัติเหตุไปแล้ว แต่ทางขวาคืออนาคตของ ANL ที่จะใช้เซ็นเซอร์ Biometrics ที่เบาะนั่งกับพวงมาลัย คอยตรวจจับสัญญาณชีพของเราอยู่ตลอดเวลา ถ้ามันตรวจเจอว่าเรากำลังจะหัวใจวาย หรือมีอาการหลับใน มันจะเข้าควบคุมรถทันทีเลยนะครับ แล้วก็นำรถเข้าจอดข้างทางอย่างปลอดภัย พร้อมกับเรียกหน่วยฉุกเฉินให้ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุครับ อีกปัญหาคลาสสิกเลยก็คือจุดอับสัญญาณใช่ไหมครับ แต่ ANL แก้ปัญหานี้ด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Quantum Mesh ครับ ลองนึกภาพรถยนต์ทุกคันบนถนนคุยกันเอง แล้วก็เชื่อมต่อกับดาวเทียมวงโคจรต่ำได้ด้วย ถ้าสมมติว่ารถเราเกิดเหตุในอุโมงค์หรือกลางหุบเขาที่ไม่มีสัญญาณเลยเนี่ย มันจะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปที่รถคันที่อยู่ใกล้ที่สุด แล้วรถคันนั้นก็จะส่งต่อไปเรื่อยๆ เหมือนวิ่งผลัดเลยครับ จนกว่าจะถึงเสาสัญญาณ พูดง่ายๆก็คือจะไม่มีจุดอับสัญญาณบนโลกอีกต่อไป แล้วฟีเจอร์นี้แหละครับ อันนี้สุดยอดมาก ลองนึกภาพตามนะครับ พอเกิดอุบัติเหตุรุนแรงปุ๊บ โดรนขนาดเล็กที่ซ่อนอยู่บนหลังคารถจะบินขึ้นไปทันทีเลย เพื่อถ่ายทอดสดภาพมุมสูงของที่เกิดเหตุ ส่งตรงไปให้ทีมกู้ภัยดูแบบเรียลไทม์ทำให้เขารู้ได้ทันทีเลยว่าต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรมาบ้าง เช่น ต้องเอาเครื่องตัดถ่างมาไหม หรือต้องเตรียมทีมแพทย์เฉพาะทางมาหรือเปล่า การเตรียมตัวล่วงหน้าแบบนี้ช่วยชีวิตคนได้จริง ๆ นะครับ แล้วถ้าแบตเตอรี่รถพังล่ะ ถ้าเป็นระบบปัจจุบันก็อาจจะเงียบไปเลยใช่ไหมครับ แต่ ANL ฉลาดกว่านั้นเยอะครับ มันมีแหล่งพลังงานสำรองของตัวเองเลย โดยมันจะเปลี่ยนพลังงานจลน์จากแรงกระแทกตอนที่ชนกับพลังงานความร้อน มาเป็นไฟฟ้าเพื่อหล่อเลี้ยงระบบได้นานถึง 30 วัน โอ้โห ต่อให้รถจะพังยับแค่ไหน สัญญาณขอความช่วยเหลือก็จะยังถูกส่งออกไปได้อย่างต่อเนื่องครับ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดคือเรื่องของข้อมูลครับ ระบบปัจจุบันเนี่ยส่งได้แค่พิกัด GPS แต่ ANL จะส่งไฟล์ข้อมูลฉุกเฉินที่มีข้อมูลสำคัญทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกรุ๊ปเลือดประวัติการแพ้ยา หรือแม้แต่ผลสแกนความเสียหายของร่างกายเบื้องต้นจากเซ็นเซอร์ในรถ ส่งตรงไปยังห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดเลยครับ ลองนึกภาพทีมแพทย์ที่สามารถเตรียมห้องผ่าตัด หรือสำรองเลือดที่ถูกต้องได้ ก่อนที่รถพยาบาลจะไปถึงโรงพยาบาลซะอีก นี่คือการแข่งกับเวลาเพื่อช่วยชีวิตในระดับวินาทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ ระบบนี้มันไม่ใช่แค่เครื่องส่งสัญญาณอีกต่อไปแล้ว แต่มันได้วิวัฒนาการตัวเองจนกลายเป็นผู้พิทักษ์อัจฉริยะ ที่มองเห็นอุบัติเหตุก่อนที่มันจะเกิด และประสานงานการช่วยชีวิตได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันก็ทำให้เราต้องมองไปข้างหน้าแล้วก็ตั้งคำถามนะครับว่า เทคโนโลยีที่มันล้ำสมัยขนาดเนี้ยจะนำเราไปสู่ยุคที่อุบัติเหตุบนท้องถนน กลายเป็นศูนย์ได้จริง ๆ หรือเปล่า เทคโนโลยีทั้งหมดนี้กำลังจะเปลี่ยนรถยนต์ของเราให้เป็นมากกว่ายานพาหนะครับ มันกำลังจะกลายเป็นผู้พิทักษ์ที่ชาญฉลาดแล้วก็ทำงานเชิงรุกได้เอง ซึ่งก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยก็คือ ในวันที่รถยนต์กลายเป็นผู้พิทักษ์ของเรา ใครกันแน่ที่เป็นผู้ควบคุมที่แท้จริง